พ่อแม่มือใหม่หัวใจเกินร้อยกับสวงมนต์สิทธิสมาน
สวัสดีค่ะก็เข้าสู่ช่วงที่สองนะคะของรายการพ่อแม่มือใหม่หัวใจเกินร้อยนะคะก็จะเป็นช่วงที่จะพูดคุยเกี่ยวกับการศึกษาทางเลือกนะคะเรื่องของ whole language เคยคุ้นเคยกันแล้วใช่ไหมคะเคยได้ยินนะคะหลายๆครั้งก็บางทีก็ บางแนวทางการศึกษาก็มีการคือบางโรงเรียนเนี่ยเขาก็มีใช้แนวทางการศึกษาทางเลือกเนี่ยหนึ่งถึงสอง หนึ่งถึงสองทางด้วยเหมือนกันคือมีผสมผสานกันด้วยนะคะก็ก็ดีค่ะก็มาเป็นอีกหนึ่งความรู้นะคะที่อยากให้คุณผู้ฟังได้ได้รับความรู้ไปแล้วก็มันเป็นช่วงที่หลายๆท่านที่ลูกเล็กๆก็พยายามจะหาข้อมูลความรู้นะคะจะให้ลูกเรียนโรงเรียนไหนดีเรารับรู้ข้อมูลพยายามแสวงหาข้อมูลแล้วก็พยายามเลือกหาหนทางที่เหมาะกับลูกของเรานะคะไม่ใช่เหมาะกับใจเรานะคะต้องดูตัวลูกเป็นหลักด้วยแล้วก็ดูปัจจัยเงื่อนไขในชีวิตด้วยนะคะไม่ทั้งเรื่องการจราจรทั้งเรื่องของเส้นทางอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเพราะว่าปัจจัยแล้วก็เงื่อนไขในชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงๆนะคะมันตอบไม่ได้มันไม่มีสูตรสำเร็จแต่ว่าสิ่งสำคัญเราต้องมีความรู้ในแนวทางที่เราเลือกค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับท่านอาจารย์วราพรโพสีประเสริฐค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนทอรักนะกับการศึกษาทางเลือกที่ชื่อว่า whole language นะคะ ก็คุณเล็กตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณเล็กค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณเล็กได้ยินดิฉันชัดเจนดีนะคะ
ค่ะ ชัดค่ะ
นะคะรบกวนคุณเล็กมาให้ความรู้กับพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะเกี่ยวกับการศึกษาในแบบที่เรียกว่า whole language ก่อนอื่นเลยต้องให้คุณเล็กเล่าให้เราฟังกันก่อนค่ะว่า whole language เนี่ยมันเป็นแนวทางที่มีปรัชญาการศึกษายังไงคะ
ค่ะ เอ่อ เรื่องของ whole language หรือว่าภาษาธรรมชาตินะคะ ก็คือที่บ้านเราคือเมืองไทยเนี่ยหลายโรงก็ก็นำไปใช้นะคะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ปรับไปใช้กันมากน้อยตาม แล้วแต่สภาพของแต่ละโรงเรียน คือตอนที่เริ่มต้น
ค่ะ
เอ่อ นำเข้ามาในในเมืองไทยเนี่ย ก็เข้าใจว่าเข้ามาแทนที่พยายามจะให้เด็กเนี่ยได้เรียน เอ่อ ในระดับอนุบาลอย่างมีความสุข ทำนองว่าคล้ายๆกับว่าพ่อแม่เองเนี่ยก็ยังห่วงใช่ไหมคะว่า
ค่ะ
เออเอ๊ะมาโรงเรียนหรือจริงๆแล้วก็คือแค่อนุบาลเนี่ยทำไมยังอ่านไม่ได้เขียนไม่ได้
อ่าไปกังวลเรื่องวิชาการ
อ่า
ค่ะ
นี้ทางภาษาธรรมชาติเนี่ยก็คล้ายๆว่ามาช่วยตรงนี้ก็คือ เด็กก็ได้อ่านเขียนด้วยแต่ว่า ได้อย่างมีความสุข
ค่ะ
นะคะ ก็คือ ก็เป็นไปตามชื่อนะคะคือเรียนตามธรรมชาติ
อ่า
คือก็มาจากการที่นักการศึกษานี่เขาก็ค้นพบว่า เอ่อเด็กเนี่ยเรียนอ่านเขียนได้ไม่ต่างกับการที่เด็กเนี่ยเริ่มหัดพูดในตอนเล็กๆนะคะขวบครึ่งหรือสองขวบอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อที่เริ่มพูดก็คือหรือแม้กระทั่งอ้อแอตั้งแต่ไม่กี่เดือนเนี่ยก็คือเด็กพยายามจะ เอ่อเหมือนกับสังเกตนะคะว่าในชีวิตเนี่ย ผู้ใหญ่นี่เขาใช้ภาษายังไงแล้วเด็กก็พยายามที่จะสื่อสารนะคะแล้วก็สุดท้ายก็ออกมาเป็นภาษาเหมือนอย่างที่
อืม
ผู้ใหญ่เราพูดกันก็คือเพื่อจะบอกว่า จะเอาสิ่งนู้นเอาสิ่งนี้หรือเด็กอาจจะแค่พูดนมคำเดียวอาจจะหมายถึงว่าให้แม่มาอยู่ใกล้ๆให้ป้อนนมให้นู่นนี่นั่นแต่ว่าเขาอาจจะพูดได้แค่คำว่านมคำเดียวนะคะซึ่งมันก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ค่ะ อ่า ค่ะ
นี้พอมาสู่เรื่องของการอ่านเขียนเนี่ยนักการศึกษาก็พบว่าวิธีนี้จริงๆแล้วเด็กก็เรียนมาตั้งแต่อยู่บ้านแล้วแหละ
ค่ะ
ก็เหมือนกับบ้านไหนใช่ไหมคะโตมากับที่พ่อแม่เขาเอ่ออ่านหนังสือใช่ไหมคะไปไหนก็อ่านดูสัญลักษณ์ดูอะไรเนี่ยเด็กก็ได้ เอ่อรูปแบบทางภาษาของพ่อแม่นี่พอมาถึงโรงเรียนเนี่ยบางคนเนี่ยเขาแค่ว่าเอ๊ะครูยังไม่ได้สอนอะไรเลยเขาก็อ่านได้แล้วก็ก็มีแต่ว่าก็เป็นในลักษณะของในลักษณะตามวัยของเด็กนะคะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของภาษาธรรมชาติ
ค่ะ
นะคะ
ทีนี้คำว่าภาษาธรรมชาติเนี่ยในในรูปแบบของโรงเรียนทอรักเองก็ใช้วิธีนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ทำอะไรกันบ้างคะในแต่ละวันค่ะ
อ่าพอที่คือที่โรงเรียนเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของของการเล่นด้วยนะคะที่จะส่งเสริมในเรื่องของจินตนาการของเด็กขณะเดียวกันเนี่ยก็ก็ใช้ในส่วนของ
ค่ะ
เอ่อภาษาธรรมชาติเช่นเอ่อ ปีใหม่ผ่านไปเนี่ยคุณครูเขาก็อาจจะถามว่าเออที่ผ่านมาทำอะไรหรือก่อนปีใหม่เนี่ยเอ่อเด็กๆอยากจะทำอะไรให้กับพ่อแม่บ้างนะคะก็พูดคุยกัน
ค่ะ
อาจจะมีนิทานเข้ามาช่วยเล่าให้เด็กฟังใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการฟังเพราะว่าเวลาเราพูดถึงภาษาเนี่ยมันก็ต้องเอ่อมีทั้งฟังพูดอ่านเขียน หรืออาจจะมีเรื่องของความคิดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั้นเอ่อพูดคุยกับครูครูอ่านนิทานให้ฟังเสร็จแล้วนี่เราจะรู้ได้ไงว่าเด็กๆเนี่ยเขาเขาเข้าใจหรือว่าเขามีความคิดอะไรอยู่หรือเขารู้สึกยังไงนะคะก็ครูก็อาจจะให้เด็กเนี่ย วาดรูป
อืม
แล้วก็ถ้าหนูอยากเขียนหนูก็เขียนหรือบางคนเขียนไม่ได้เขาอาจจะมาเล่าให้ครูฟังครูก็จะเขียนในสิ่งที่ เอ่อเขาเล่าเนี่ยลงไปแล้วก็ให้เขาอ่านในสิ่งที่ที่ครูเขียน นี่เด็กก็จะเชื่อมโยงได้ใช่ไหมคะว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยถึงแม้เขาณตอนนี้เนี่ยเขายังเขียนไม่ได้แต่พอเขาพูดเนี่ยเอ๊ะครูก็เขียนเป็น
อืม ครูก็อ่า
อ่าเขียนเป็นตัวอักษรเป็นภาษาออกมาแล้วมันก็อ่านได้ด้วยเด็กก็จะเริ่มเชื่อมโยงละนี่พอทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเด็กเขาก็จะเริ่มรู้แล้วอ๋อ
ค่ะ
ถ้าเราจะสื่อสารบอกใครนะว่าเรา เราต้องการอะไรจะคิดอะไรเนี่ยมันเขียนได้นะมันใช้สัญลักษณ์ได้
ค่ะ
เด็กอาจจะยังยังเขียนตามผู้ใหญ่ไม่ได้ทั้งหมดนะคะเราจะเห็นอย่างเช่นสักประมาณ เอ่ออนุบาลสองสักประมาณสี่หรือห้าขวบอันนี้คือมันก็จะแล้วแต่นะคะถ้าถ้าเด็กบางคนเนี่ยก็คือมาเรียนที่ทอรักเนี่ยเขาก็จะเริ่มตั้งแต่เล็กๆเลยเนอร์เซอรี่อาจจะแค่ขีดเขี่ยยุ่งๆเขาอยากจะเล่าก็เล่าไม่อยากเล่าก็ไม่เป็นไร
อ่า ค่ะ
นะคะนี่พอโตหน่อย เด็กเริ่มจับทิศทางของภาษาอย่างนี้ได้ละเขาก็เริ่มรู้แล้วว่า มันต้องเริ่มจากซ้ายไปขวานะครูไม่ได้สอนนะคะบางคนนี่อาจจะยังไม่มาเป็นเป็นคำแต่ว่าเราเริ่มจะเห็นที่เขาวนๆนี่มันจะมีทิศทางละซ้ายไปขวาเพราะเขาจับรูปแบบการเขียนหรือว่า
อืม
ตอนที่ครูอ่านเนี่ยครูก็จะพลิกจากซ้ายไปขวาหรือมีการชี้บ้างเอ่อชี้ที่ตัวหนังสือใช่ไหมคะเหมือนกับมันเป็นทิศทางการอ่าน
ค่ะ อ่า
ของเราจากซ้ายไปขวาเขาก็จะเริ่มจับทิศทางได้หรือแม้กระทั่งบางทีเด็กเด็กอ่านหนังสือเนี่ย
ค่ะ
ผู้ใหญ่บางคนอาจจะไม่เข้าใจก็ไปบอกว่าอ่านไม่ออกแต่จริงๆแล้ววิธีที่เรายอมรับเด็กก็คือว่า อ่าอย่างน้อยขั้นแรกที่เขาแสดงให้เราเห็นก็คือว่าเขาจับหนังสือในทิศที่ถูกต้องใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่มันมีขั้นก่อนหน้านั้นก็คืออาจจะยังกลับหัวกลับหางอ่ะโอเคไม่เป็นไรแต่เขาก็ยังสนใจหนังสือขั้นต่อมาก็คืออ่ะเริ่มรู้แล้วว่ามันต้องทิศนี้นะต้องเอ่อวางถูกแม้ว่าจะอ่านได้ไม่ทั้งหมดอ่านจากความจำเราจะจะเรียกว่าเด็กเนี่ยอ่านแต่ว่าอ่านจากความจำที่ครู
อ่า จริงๆเขายังไม่สามารถอ่านตัวหนังสือเป็นอักษรได้แต่ว่าเขาคุ้นกับการที่คุณครูเล่าให้เขาฟัง
เคยเล่าให้ฟัง ค่ะ ใช่ในระยะต้นก็ก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าท้ายๆเอ่อทำอย่างนี้ไปเรื่อยเนี่ยเด็กก็จะเริ่มเอ่อมองแล้วเอ๊ะพอมาหน้านี้โดยเฉพาะหนังสือที่ตัวใหญ่ๆนะคะหนังสือตัวหนังสือน้อยๆมีภาพเยอะๆเด็กก็จะเชื่อมโยงเพราะว่ามันก็มีเรื่องของการคาดเดาเข้ามาเกี่ยวข้องใช่เอ๊ะหน้านี้เป็นเรื่องหมีแล้วก็มีตัวหนังสือแบบเนี้ยบางครั้งครูชี้ครูก็ชี้ตรงนี้เสียงของครูก็พูดว่าหมีอ่านว่าหมีเด็กก็จะเชื่อมโยงไปเรื่อยๆเขาก็อาจจะเริ่มเขียนตัวมอมาก่อนแทนอาจจะเป็นเอ่อเป็นเสียงต้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ แต่เป็นอ่า ค่ะ
หมีอย่างเงี้ยเราก็ยอมรับเขาเพราะว่าตอนที่เขาอาจจะวาดรูปหมีหลังจากฟังครูเล่านิทานแล้วเนี่ย เอ่อเขาก็ไปเขียนมาตัวมอแล้วพอเราบอกอ่านไหนอ่านให้ครูฟังว่าหนูเขียนอะไรมา พอเขาอ่านว่าอ่านลูกหมีอย่างเงี้ย อ่ะเราก็รู้ว่าอ๋อนี่เขาเขียนได้นะมันมันมาจากเสียงต้นของคำว่าหมี หรือเขาอาจจะจับเสียงได้ว่ามันคือมออย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้น
อืม ค่ะ
ค่ะ นี่อีกอีกอย่างนี้คือว่าที่ให้วาดรูปเพราะว่า เอ่อภาษาธรรมชาติเนี่ยเขาก็ไม่ได้เน้นว่าเอ่อจะต้องไปที่เรื่องเขียนอย่างเดียวนะ วาดรูปก็ได้เพราะว่ามันก็เป็นหนทางหนึ่งงานวาดรูปก็คืองานศิลปะใช่ไหมคะ ที่จะถ่ายทอดว่า เอ่อเขารู้สึกยังไงจากนิทานที่ฟัง คือเด็กแต่ละคนเนี่ยสมมติสิบคนเนี่ยฟังครูเรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกันนะคิดไม่เหมือนกัน
ที่ไม่เหมือนกันหรือว่าประทับใจในในเรื่องนั้นในตอนนั้นเนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะคะมันวิธีเรียนของเด็กแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยอันนี้มันจะเป็นความต่างจากจากเดิมที่ ที่เอ่อเราจะไปอะไรคะ ไปดึงเอาหลักสูตรของประถมเนี่ยมาย่อยให้ให้เด็กอนุบาลเรียนใช่ไหมคะมาถึงก็ต้องกอไก่เลย
ค่ะ
ทั้งที่แบบว่าเด็กบอกฉันยังไม่ได้อยากรู้เรื่องกอไก่ฉันอยากรู้ว่ามีเขียนยังไงภาษาธรรมชาติก็จะช่วยตรงนี้เยอะมากเด็กจะมีความสุขมาก
ค่ะ อืม
นะคะหรืออย่างเราเคยเจอเด็กบางคนเขาจะชื่อยากๆขึ้นต้นด้วยถอถอฐานใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ่อ เขาก็จะได้ตัวนี้เขาไม่ต้องรอที่จะต้องแบบกอไก่ขอไข่ก่อนจะไปถึงตัวตัวที่เป็นชื่อเขาถึงจะรู้จักอย่างเงี้ยเด็กๆก็จะได้เลย
ค่ะ
นะคะจะเป็นลักษณะนั้น
อย่างนี้นั่นหมายความว่าคนเป็นอาจารย์เนี่ยคือคนเป็นครูนะคะสอนเด็กๆนี่ต้องต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับเด็กเรื่องแล้วก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับแนวการศึกษาทางเลือกแบบนี้ค่อนข้างมากเลยแล้วปัจจุบันนี้เป็นไงบ้างคะ บุคลากรภายในโรงเรียน เราต้องมีการจัดการอบรมอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ เราก็ก็ก็ทำอยู่เรื่อยๆบางทีมันก็เหมือนการแลกเปลี่ยนกันเนี่ยนะคะเหมือนเออเอ๊ะ
ค่ะ
บรรยากาศในห้องเนี่ยเพราะว่าภาษาธรรมชาติเขาจะค่อนข้างยึดยึดเด็กเป็นศูนย์กลางคำว่ายึดเด็กเป็นศูนย์กลางก็หมายถึงว่าเราต้องเข้าใจเขาไม่ไม่ใช่ว่าอยากทำอะไรก็ทำไม่ไม่ใช่อย่างนั้นก็หมายว่าเราเราต้องเข้าใจว่าเด็กในวัยไหนต้องการอะไร นะคะเด็กเขา เขาอ่าฟังครูเล่านิทานแล้วสมมติเขาบอกเขายังไม่อยากวาดรูปเขาก็ดูเพื่อนเราก็ต้องยอมรับเขา เพราะว่าเด็กจะต้องอยู่ในบรรยากาศที่ที่ค่อนข้าง อิสระแล้วก็เหมือน ถ้าเขาอยากทำสิ่งที่ที่ที่เหมาะที่ควรเราก็ต้องปล่อยคือเราจะไม่มายึดว่าเอ๊ะครูอยากให้หนูวาดหนูก็ต้องวาดสิ
อืม
เพราะเด็กอาจจะไม่อยากวาดตรงนี้เราเราก็ต้องต้องแลกเปลี่ยนกับกับคุณครูกันว่าเอ๊ะช่วงนี้บรรยากาศมันจะตึงไปหน่อยนะครูอาจจะต้องการผลงานมากไปหรือเปล่าก็ก็มีการคุยกันเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จำนวนเด็กกับครูแต่ละห้องเป็นยังไงคะ
อะไรนะคะ
จำนวนเด็กกับครูในแต่ละห้องเรียนนะคะ
เออก็ก็ไม่มากเพราะว่าสอนอย่างนี้ถ้าถ้ามากนี่ก็ก็คงจะสอนอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
โอ้ ไม่ไหวนะคะค่ะ
เพราะหามันจะค่อนข้างไปไปในเด็กแต่ละคน ค่ะ ก็ไม่ไม่ไม่มาก
นะคะ สัดส่วนเท่าไหร่คะ
ณปัจจุบันประมาณสักสิบกว่าคนยี่สิบคนนะคะต่อต่อครูหนึ่งท่านแล้วก็จะมีผู้ช่วยอีกหนึ่งท่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะอันนี้ก็คือว่าเป็นสัดส่วนที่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 ทำอยู่ในปัจจุบันและปัจจุบันนี้มีถึงระดับชั้นการศึกษาปีไหนคะ
ถึงเอ่อป หกอะค่ะ
ถึงป หก
แต่ว่าในระดับประถมเนี่ยคือภาษาธรรมชาติมันก็จะแทรกไปแต่เนื่องจากเด็กเริ่มโตนะคะนี่ก็ก็มันก็สามารถเชื่อมต่อไปได้ว่าในอนุบาลเนี่ยภาษาธรรมชาติจะทำให้เด็กเนี่ยเอ่อ รักที่จะเรียนภาษาเพราะมันไม่เห็นยากเลยเลยเพราะว่าพอฟังครูครูให้ไปทำงานเขาก็ทำได้ครูให้เขียนก็เขียนได้แต่ก็คือครูยอมรับหมดใช่ไหมคะเอ่อเขียนถูก เอ่อเขียนมายังไงที่เขาต้องการเนี่ยครูก็ยอมรับเขาหมดนี่พอเขาไปเรียนประถม ครูก็จะค่อยๆเริ่มสอนเอ่อไวยากรณ์ที่เป็นจริงจังมากขึ้นเด็กก็เริ่มอยากรู้แล้วเพราะเด็กเนี่ยเข้ามาโรงเรียนด้วยความที่เขาอยากจะรู้สิ่งนู้นสิ่งนี้นี่พอฐานของอนุบาลเนี่ยเขาดีแล้วใช่ไหมเขารักการอ่านเขียนแล้วเนี่ยพอเราไปสอนตอนประถม เริ่มเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นเพราะว่าถ้าภาษาธรรมชาติอย่างเดียวแล้วไม่สอนหลักภาษาหรือไม่สอนไวยากรณ์เนี่ย ก็เด็กก็จะจับทิศไม่ค่อยได้เด็กก็จะไปไปไปไม่ค่อยถูกมันจะต้องจำคำเยอะมากแต่ถ้าเราสอนหลักภาษาในในวัยที่ที่เขาโตแล้วเนี่ยเขาก็จะเทียบเคียงไปได้เองว่าอ๋อคำที่มันคล้ายๆกันเนี่ยมันก็จะสะกดด้วยวิธีนี้ได้เด็กก็ก็จะไปได้ด้วยดีแล้วก็มีความสุขอะค่ะ
ค่ะคุณเล็กคะเราเจอปัญหาเหมือนกับแนวทางการศึกษาแบบอื่นๆด้วยหรือเปล่าก็คือว่าพอถึงระดับชั้นอนุอนุบาลนะคะประจบอนุบาลแล้วเนี่ยเราจะไปสอบเข้าป หนึ่งเอาล่ะนะคะเด็กจำนวนหนึ่งอาจจะขึ้นที่โรงเรียนขึ้นชั้นที่โรงเรียนทอรักต่อแต่ว่า
ค่ะ
นะคะเด็กจำนวนอาจจะจำนวนไปสอบเข้าที่อื่นนะแล้วมีปัญหาในเรื่องของเอ่อไปสอบแข่งขันหรือว่าเน้นเรื่องวิชาการไหมคะ
เอ่อระยะหลังเนี่ยก็ก็ดีใจค่ะว่าที่ที่หลายๆโรงตรงรอยต่อนะคะว่าประถมไปเอ่ออนุบาลไปประถมเนี่ยก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นว่า เอ่อ เด็กในวัยนี้เราเราจะไปจริงจังในเรื่องเขียนอ่านเนี่ยมันคงเป็นไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คือโรงเรียนที่เคยรับเฉพาะอ่านเขียนอย่างเดียวเขาก็เริ่ม เอ่อเริ่มลดตรงนี้ลงแล้วก็จะมาดูว่าความพร้อมของเด็กเนี่ย เอ่อเป็นไปได้แค่ไหนอย่างที่ทราบมาอย่างบางโรงเขาก็จะมีว่าอ่านไหนลองดูซิร้อยลูกปัดได้ไหม อะไรทำนองแบบนี้นะคะที่จะไปสอบวัดอ่านเขียนอย่างเดียวแล้วก็เท่าที่รู้มา โรงเรียนอ่านเขียนก็ต้องการเด็กที่เรียนเตรียมความพร้อมพอสมควรเพราะว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องเตรียมอะไรมากคือเด็กพร้อมที่จะเรียน
ค่ะ
นะคะจะเป็นลักษณะนั้นค่ะ
แล้วแล้วแล้วที่ โรงเรียนนี้มีการเชื่อมโยงกับผู้ปกครองยังไงบ้างคะ
หมายถึงอธิบายใช่ไหมคะ
ค่ะหรือว่าในในเรื่องการจับแนวทางการเรียนการสอนนี่แหละค่ะเราจะเชื่อมโยงกันยังไงคะ
ก็ เราก็ก็จะมีประชุมผู้ปกครองก็คุยให้ฟังว่าโรงเรียนเราสอนแนวนี้นะคุณพ่อคุณแม่ไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องอ่านเขียนเพียงแต่ว่าวิธีที่เราสอนเนี่ยอาจจะต่างออกไปซึ่งความต่างเนี่ยก็คือเด็กจะได้ความสุขจากการเรียน เขาเขาก็จะเริ่มเข้าใจค่ะว่ามาเนี่ยก็คือมันจะต่างไปจากเดิมเลย เอ่อ จะไม่มีคัดลายมือจะไม่มีเส้น เอ่อสิบสามเส้นอย่างที่สมัยก่อนก่อนที่เราจะเขียนได้เนี่ยครูจะต้องให้ลากเส้นใช่ไหมคะเป็นเส้นต่างๆก็คือถ้าสอนภาษาธรรมชาตินี่คือจะไม่มีเรื่องพวกนี้เลย
อืม
แรกๆผู้ปกครองอาจจะจะไม่เข้าใจ
ค่ะ
เพราะว่าอาจจะยังไป เอ่อเคยชินกับรูปแบบเดิมนะคะแต่พอเรียนไปแล้วก็พบว่า เด็กเนี่ยอ่านเขียนได้จริงๆแล้วอย่างหนึ่งก็คือก็ก็ต้องให้ความรู้ว่า เราก็จะไม่ไม่เปรียบเทียบเด็ก เพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยเหมือนกับเออนะตอนเนี้ยเขาฟังได้ดีนะแต่เขาอาจจะยังไม่ไม่เขียนได้ ดีเทียบเท่ากับเด็กอีกคนนึงก็คือเราก็จะบอกเลยว่าก็ก็ไม่ควรจะเปรียบเทียบเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีมีจังหวะในในการพัฒนาที่แตกต่างกัน นะคะก็ก็ก็มีการพูดคุยกับผู้ปกครองให้เข้าใจเรื่องพวกนี้ก็ต้องทำงานกับผู้ปกครองพอสมควรนะคะ
ค่ะ ค่ะ คือที่ผ่านมานะคะในช่วงก่อนปีใหม่เนี่ยก็คือดิฉันก็ได้พยายามหาการศึกษาแนวทางเลือกมาฝากคุณผู้ฟังนะคะซึ่งส่วนใหญ่เป็นพ่อแม่มือใหม่
ค่ะ
นะก็อยากจะให้ ครูเล็กนะคะพอจะอธิบายเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งว่า whole language เนี่ยมันมีความแตกต่างนะคะที่ที่แตกต่างจากแนวทางการศึกษาทางเลือกในในในการศึกษาทางเลือกอย่างเดียวเนี่ยนะคะทั้งหมดเนี่ยมันแตกต่างแล้วมันโดดเด่นในในเรื่องไหนเป็นพิเศษคะ
คืออันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะคือแต่แต่ละแนวเนี่ยเขาเขาก็จะมี
ค่ะ จุดดี
แนวคิด หรือว่าปรัชญาของเขา
ค่ะไม่เหมือนกัน
นะคะ ไม่เหมือนกันมันก็ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละโรงเนี่ยเลือกที่จะจะนำแนวคิดไหนเนี่ยมา มาใช้ในการช่วยเรื่องการศึกษาของเด็กๆนะคะก็มันมันก็แล้วแต่จะพูดว่ายังไงดีคือแต่ละโรงเขาก็จะมีข้อข้อเด่นของเขานะคะอย่างบางโรงเนี่ยเขาเลือก project approach ซึ่งจริงๆแล้วโรงเรียนเราในระดับประถมเองก็ก็เรียนแบบโครงการด้วย
ค่ะ
นะคะซึ่งซึ่งตัวโครงการเนี่ยเขาก็ใช้ภาษาธรรมชาติด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรเนี่ยภาษามันก็ต้องเอ่อเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะมันจริงๆมันก็มันไปด้วยกันแทบทั้งหมดหรือแม้กระทั่งเลจิโอเองนะคะ
ค่ะ
ที่ที่มีงานศิลปะเป็นหลักเป็นหัวใจเนี่ยภาษาธรรมชาติคือคือมันสามารถแทรกเข้าไปได้แทบทุกแนวเลยอะค่ะ
ค่ะ
เป็นเป็นลักษณะนั้นค่ะ
อืม ค่ะ เอาละค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมอยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่ไหมคะว่าถ้าสนใจการศึกษาแบบ whole language จะต้องเตรียมตัวยังไงคะ
อืมคือจริงๆแล้วก็ เอ่อเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะค่ะที่ภาษาธรรมชาติเขาเขาอยากให้เด็กเนี่ยโตมากับการที่เห็นมันคล้ายๆกับว่าเด็กในวัยอนุบาลเขาโตมาจากการเลียนแบบใช่ไหมคะถ้าพ่อแม่อ่านหนังสือลูกก็อ่านหนังสือ ถ้าพ่อแม่สนใจสิ่งไหนเขาก็สนใจสิ่งนั้นเอ่อไปไหนกันแล้วก็ชี้ชวนให้ดูว่าเอ๊ะตรงนี้เขามีอะไรเด็กก็ก็ไปตามนั้นแต่ถ้าหากว่าอยู่บ้านไม่ไม่คุยกันเลยเด็กทำตามตามที่พ่อแม่เอ่อ เอ่อสั่งอย่างเดียวหรือว่าที่บ้านเงียบไปหมดอย่างเงี้ยมันมันมันก็ไม่เกิดเพราะว่าภาษาธรรมชาตินี่ก็คือมันก็ต้องมีการ แลกเปลี่ยนพูดคุยกันเหมือนตอนที่เด็กทำงานวาดรูป
ค่ะ
เอ่อเขียนเล่าเรื่องเนี่ยเด็กเขาก็จะคุยกันนะคะซึ่งซึ่งมันก็เป็นเป็นในเชิงสังคมด้วยที่ที่เด็กจะได้แล้วก็อย่างนึงก็คือว่า
ค่ะ
บางคนอาจจะห่วงว่า เอ่อเหมือนเหมือนไม่ได้อะไรเป็นจริงเป็นจังนะคะก็ก็อยากให้สบายใจว่า
อืม
เอ่อ จากจากเด็กที่โรงเรียนที่เราสังเกตเห็นก็คือประมาณประถมสามหรือประถมสี่นะคะสุดท้ายเด็กก็จะอ่านเขียนได้ แต่แต่สิ่งที่เด็กจะต่างออกไปจากการเรียนที่ที่ไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาได้เรียนผ่านเล่นแบบนี้นะคะเขาเขาก็จะไม่ คืออ่านเขียนได้เหมือนกันแต่ว่าเขาก็จะไม่ค่อยรักการเรียนเพราะฉะนั้นพ่อแม่ไม่ไม่ต้องห่วงนะคะว่าสุดท้ายเนี่ยเด็กจะจะได้อ่านเขียนหรือเปล่าก็คือคือได้แน่นอนนะคะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
คือเราไปตามวัยของเด็กอะค่ะไม่อยากให้ใจร้อนนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็สิ่งต่างๆที่ที่โรงเรียนจัดให้ก็คือเราเราดูตามวัยของเด็กอยู่แล้ว นะคะ
ค่ะ ตอนตอนขึ้นประถมนะคะ ตอนขึ้นประถมแล้วเนี่ย อืม การเรียนการสอนเนี่ยมันแตกต่างจากตอนประถมเอ่อตอนตอนอยู่อนุบาลมากมากน้อยขนาดไหนคะ
ก็เริ่มจะเรียนเรียนอะไรจริงจังแล้วก็ใช้เวลานานกว่า นะคะซึ่งซึ่งอันเนี้ยถึงถึงเป็นสิ่งที่เราบอกว่าการเรียนที่เพื่อให้เด็กได้ทำกิจกรรมในช่วงต้นๆเนี่ยมันมีความสำคัญและมีความหมาย คือคือที่โรงเรียนเนี่ยก็จะมีไม่ไม่ได้ว่าจะต้องมาวาดรูปหรือว่าเขียนหนังสือตลอดเวลานะคะเด็กเองก็จะต้องมีกิจกรรมมีเรื่องของการเล่นมีกิจกรรมที่ครูกำหนดให้เคลื่อนไหวกับครูนะคะ มีกิจกรรมอื่นๆมีการร้อยดอกไม้นะคะมีทัศนศึกษาซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ทำโดยที่ครูเนี่ยช่วยเด็ก นี่พอไปไปไปประถมแล้วเนี่ยเริ่มเรียนอะไรเนี่ยจริงจังมากขึ้น ยาวนานมากขึ้น เริ่มมีวิชาการที่เป็นรูปแบบมากขึ้น ถ้าเด็กได้ผ่านการเรียนปนเล่นมาในระดับอนุบาลเนี่ยพอเข้าไปประถม เขาก็จะเริ่มมีสมาธิได้มากขึ้น แล้วก็เริ่มเพราะว่ามันเล่นมาหมดแล้วใช่ไหมคะนี่พอไปประถมเนี่ยอะพอเรียนเป็นจริงเป็นจังแล้ว เด็กก็รู้สึกว่า อืมมันก็สนุกดี มันมันจะมีข้อต่างจากเด็กที่ ที่เรียนอย่างเดียวตั้งแต่อนุบาล
ค่ะ
เรียนเพื่อสอบ เรียนเพื่อสอบ เพื่อเลื่อนชั้น เพื่อเลื่อนชั้น พอไปถึงประถมเนี่ย มันเหมือนไปเจอเรื่องเดิมอะค่ะ
อืม
นี่เขาก็เขาก็เบื่อแล้ว เพราะว่าตอนที่เขาอยากจะเล่น อยากจะใช้เหมือนกับมีช่วงนิ่งๆไม่นานเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่พอมาประถมเนี่ย มันมันเหมือนกลับมาที่เดิม นี่ที่เห็นก็คือว่าเด็กก็จะวุ่นวายละ เด็กเขาจะไม่มีสมาธิพอที่จะเรียนแล้ว มันก็คือการที่เปิดโอกาสให้ให้อนุบาลเนี่ยได้เรียนแบบเล่นเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ
ค่ะ
พอไปประถมเนี่ยมันจะสอดรับกันไป คือคือมันก็ไปตามวัยเด็ก แล้วเด็กก็จะมีความสุขมากนะคะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณครูเล็กมากนะคะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์วราพรโพสีประเสริฐนะคะครูเล็กค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนทอรักนะคะการจัดแนวการเรียนการสอนแบบ whole language นะคะก็ มันเป็นมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านที่ลูกยังเล็กๆแล้วก็กำลังจะหาโรงเรียนแนวเตรียมความพร้อมให้กับเด็ก นะคะให้กับลูกว่าเราจะส่งลูกไปเรียนที่ไหนยังไงเนี่ยนะก็ฝากเอาไว้เพราะว่าอาจารย์พูดในช่วงท้ายๆนี่เป็น สำคัญมากนะคะแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยอย่าแกว่ง อย่าแกว่งแล้วก็ไม่ใช่ทำไมลูกเรายังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เนี่ยดิฉันเจอมาเยอะมากเลยยิ่งตอนในสมัยที่ตัวเองลูกยังเล็กอยู่นะดิฉันก็เลือกการศึกษาแนวเตรียมความพร้อมให้กับลูกนี่แหละค่ะนะในโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งแล้วก็ นะระหว่างทางนี่จะต้องเจอแบบนี้แหละคุณพ่อคุณแม่หลายทัดเลยนะโน่นนี่นั่นนะคะก็จะเออออกระหว่างทางลองคิดย้อนไปนะคะว่า ดิฉันย้อนไปในลูกตอนนี้เท่าไหร่ล่ะ นะสักสิบสี่ย้อนไปนั้นหลายปีมากนะคะการศึกษาทางเลือกยังเป็นเรื่องใหม่ในบ้านเรานะคะเพราะว่าตอนที่มีการปฏิรูปการศึกษาบ้านเราเนี่ยปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะคะเรามีพระราชบัญญัติในปีนั้นนะนี่ฉันก็แหมเกิดมาในยุคสมัยนั้นก็ยิ้มหวานเชียวนะทั้งทั้งที่จนถึงตอนนี้เนี่ยคือดูเหมือนมันมีอะไรดีขึ้นนะคะแต่ว่าความเข้าใจกับตัวหรือว่าตัวปรัชญาการศึกษาในบ้านเราเนี่ยมันยังอยู่ในวงจำกัดอยู่มันยังไม่เป็นที่แพร่หลายนะคนที่สนใจแล้วก็ทำการศึกษาแนวทางนี้เนี่ยเขาก็ทำกันจริงๆจังๆนะคะแต่ก็จะเป็นคนกลุ่มหนึ่งจริงๆในขณะเดียวกันคนเป็นพ่อแม่เนี่ย ก็ยังมีค่านิยมในเรื่องของการอยากให้ลูกเรียนเก่งอ่ะเก่งเรื่องวิชาการอย่างเดียวโดยที่บางทีก็ไม่ได้คำนึงถึงวัยของลูกนะเรารู้ว่าเด็กเนี่ยโอ้โหสมองมหัศจรรย์มากในช่วงหกปีแรกของชีวิตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโหยัดเข้าไปเจ็ดภาษายัดเข้าไปให้ลูกเรียนเก่งๆในช่วงนั้นทั้งๆที่จริงๆแล้วมันเป็นช่วงวัยทองแท้ของบรรดานักวิชาการสาขาปฐมวัยที่พูดชัดตรงกันว่า เด็กในวัยนี้ควรจะได้รับพัฒนาการอย่างรอบด้านนะคะแล้วก็พยายามส่งเสริมศักยภาพเขาให้เหมาะสมตามวัยนะจะเล่นการเล่นนั่นแหละค่ะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดของลูกนะอย่าเพิ่งไปกังวลว่าโหลูกประถมแล้วจะ เอ้ยจะเขียนยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้มันเหมือนลูกบ้านนู้นเลยนะคะคือระหว่างทางอย่าได้แคร์ ถ้าเรามั่นใจนะคะเรามั่นใจในสิ่งที่ เราเราเลือกให้ลูกแล้วเราคิดว่าเหมาะกับลูกของเราแล้วในระหว่างทางเนี่ยไม่ใช่ฟังคนนู้นพูดแล้วเป๋คนนี้มาพูดอีกหน่อยเป๋อะไรเงี้ยทำไมป่านนี้แล้วลูกเธออนุบาลสามแล้วนะคะยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ดิฉันก็เจอนะคะ ที่มาพูดกับดิฉันแบบนี้แต่ว่าณเวลาตอนนั้นเนี่ยเราด้วยความมั่นใจ นะแล้วเราก็เชื่อในสิ่งที่เราทำนะดิฉันก็ใช้ เลือกโรงเรียนที่มีนิทานเป็นบูรณาการการเรียนรู้นะคะ ในการในการสอนเพราะฉะนั้นใช้นิทานเป็นสื่อในการสอนในทุกๆวิชาตั้งแต่ระดับอนุบาล นะแล้วก็ก็ได้มีโอกาสไปร่วมกับทางโรงเรียนนี่แหละค่ะแล้วก็เชื่อมโยง นะการเรียนการสอนทีดิฉันก็ไปเล่านิทานให้เด็กฟังบ้างนะคะคุณครูก็ก็ให้ผู้ปกครองไปสลับไปอย่างเงี้ยใครถนัดอะไรก็ไปทำให้เด็กๆอ่ะนะมันก็มีการเชื่อมโยง นะการเรียนรู้ร่วมกัน นะคะแล้วก็ดิฉันก็ยังยัง เอ่อเล่าให้ผู้ปกครองจำนวนมากนะคะเพราะตอนนั้นคือได้ทำงานกับทางโรงเรียนแล้วก็เป็นประธานชมรมผู้ปกครอง ด้วยก็ได้มีโอกาสพูดคุยแล้วนี่เป็นประเด็นหลักที่ดิฉันพยายามจะอธิบายให้ฟังว่าเราอย่าได้กังวลนะคะว่าในช่วงอนุบาลและลูกยัง ยังเขียนหนังสือไม่ได้เพราะเมื่อถึงวันหนึ่งแล้วเนี่ยดิฉันเอาโมเดลของลูกนี่แหละเป็นตัวต้นแบบว่าลูกเราพอถึงเวลาเขาพร้อมนะคะ เขาพร้อมเขาพร้อมได้เมื่อไหร่ยังไม่รู้ตัวเลยแล้วดิฉันยังยังมีความรู้สึกว่ายังไม่รู้ตัวเลยลูกเขาฮะหันมาอีกทีเขียนหนังสือได้แล้วอะ คือไม่ต้องมาสะกดกออะกะกะอากากะเหมือนสมัยเราเลยอะนะสมัยเรานี่ต้องสะกดตัวสะกดนะแต่ว่าการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ที่มันเป็นธรรมชาติของเขานะคะเราใช้สื่อการเรียนการสอนแบบใช้นิทานนะคะแล้วก็การเรียนรู้รอบด้านการเล่นนี่แหละค่ะ นะแต่ว่ามันไม่ใช่แค่การเล่นอย่างเดียวเนี่ยระหว่างการเล่นมันมีการเรียนรู้เกิดขึ้นตลอดนะคะแต่ว่าก็ต้องอยู่ที่ตัวผู้สอนตัวคนเป็นพ่อแม่ด้วยนะคะว่าเราจะส่งเสริมลูกยังไงให้มันถูกวิธีด้วยนะเพราะถึงเวลาเขาเขาทำได้เองอะนะแต่ว่าถ้าเด็กบางคนเนี่ยนะคะดิฉันเคยเล่าแล้วดิฉันก็จะเล่าตลอดไปเพราะว่ามันเป็น มันเป็นเรื่องที่มันทำให้เราต้องมาฉุกคิดนะกับพ่อแม่ท่านหนึ่งนะดิฉันเคยเล่าให้คุณผู้ฟังฟังแล้วแหละแต่เผื่อว่าเป็นผู้ฟังท่านใหม่ที่ได้บังเอิญเปิดมานะคะ คือมีครอบครัวหนึ่งนะมีครอบครัวหนึ่งนี่แหละที่ลูกส่งส่งลูกไปเรียนคนคนคนโตนะคะส่งลูกไปเรียนแนวเตรียมความพร้อม นะแล้วก็ ปัจจุบันนี้ลูกโตแล้วล่ะค่ะแต่ว่าณเวลานั้นเนี่ยส่งไปเรียนแนวเตรียมความพร้อมแล้วพอถึง ถึงจุดหนึ่งนะก็เออโอเคคือเห็นว่าเป็นผู้หญิงไงโอเคก็เรียนแบบเบิร์ดเบิร์ดไปแต่แม่ไม่พอใจอ่ะแม่ก็ไม่ค่อย happy ก็จะมีความรู้สึกว่าทำไมลูกฉัน เรียนแบบทำไมเรียนแบบนี้ทำไมไม่ที่หนึ่งทำไมไม่ที่สองทำไม ยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะคะแต่ก็พาลูกไปสอบเข้าโน่นนี่นั่นก็ไม่ติดใช่ไหมคะก็ก็ก็ไม่ไม่ได้แคร์ก็อยู่อย่างนั้นไปแต่พอมีลูกคนที่สองปุ๊บนะเป็นผู้ชายก็ไม่ได้ละมีประสบการณ์จากพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สองส่งไปแนววิชาการจ๋ามาก นะก็คือว่าฟิตปังตั้งแต่อนุบาลเลยนี่แหละค่ะ นะแล้วก็ เอ่อแต่ว่าลูกชายเนี่ยกลายเป็นเด็กที่ไม่อยากไปโรงเรียนเลยคือจะเป็นเป็นเด็กที่มีปัญหาเรื่องพฤติกรรมมากก็คือว่าคือเขาเขาไม่อยากไปโรงเรียนพอไม่ไปโรงเรียนเนี่ยเพราะแม่ก็ชอบพูดอยู่ซ้ำๆย้ำๆไม่เป็นไม่ไปโรงเรียนก็ต้องไปเลี้ยงควาย พูดอยู่นั่นแหละจนสุดท้ายแล้วลูกต้องภาวนาแล้วก็ขอขอแม่ว่าขอไปเลี้ยงควายเขาไม่อยากไปโรงเรียนขอเลี้ยงควายแต่เอาควายตัวเล็กๆหน่อยละกัน นะคือเขาก็จะพูดอยู่อย่างเงี้ยเราก็จะจนปัจจุบันนะโตโตกันหมดแล้วรู้ไหมคะปัจจุบันนี้เนี่ย คนโตกลายเป็นเด็กที่เรียนดีแล้วก็คือเขาพร้อมแล้วไงเขาพร้อมที่ไปจะเผชิญโลกคือตอนนี้เป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆแล้วก็มีความสุขในชีวิตแล้วก็เนี่ย เรียนได้เรียนได้ดีนะเพราะเขาเลือกหนทางชีวิตของเขาแต่คนเล็กเนี่ยกลายเป็นปัญหาจนทุกวันนี้ และแม่คนนี้ก็ได้ออกมาพูดนะแล้วก็คือเขายอมรับอะว่าวิธีคิดของตัวเองนั้นมันพลาด คือเขาไม่ควรจะไปบังคับลูกเพราะว่าเขาเห็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นจากจากลูกของเขาเองทั้งสองคน นะแต่ว่าตอนนี้เขาก็พยายามปรับพยายามแก้ปัญหาลูกคนเล็กเพราะว่าลูกคนเล็กกลายเป็นปัญหามากมีปัญหาจนปัจจุบันนี้นะคะเขาก็พยายามไถ่โทษตัวเขาเองนะคือทุกวันนี้เขาโทษโทษตัวเขานะคะว่าปัญหาคือเป็นคนทำร้ายลูกคนเล็กนะแล้วก็พยายามแก้ปัญหานะคะก็มาเป็นข้อฉุกคิดให้คุณผู้ฟังว่าเราอย่าตัดสินกันณวันนี้ว่าลูกเราโอ้โหอ่านออกเขียนได้ณวันนี้หรือว่าเราพยายามจัดตารางลูกนะขีดขีดเส้นชีวิตให้ลูกเดินเพราะเราคิดว่านั่นคือเส้นทางที่มันดีที่สุดเพราะฉะนั้นเราขีดเส้นนี้ให้ลูกเดินแต่เราไม่ได้หันกลับมามองลูกเลยว่าลูกหนึ่งลูกเราวัยเป็นยังไง สองลูกเราเนี่ยสิ่งที่เราเลือกให้เหมาะกับลูกเราไหมหรือว่ามันเหมาะเพราะว่าเราคิดว่ามันเหมาะ นะมันแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การจะเลือกโรงเรียนให้ลูกตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยดูให้พร้อมค่ะมันมีปัจจัยมันมีเงื่อนไขในชีวิตที่แต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่ว่าอย่าใช้สายตาของผู้ใหญ่ตัดสินอย่างเดียวแล้วก็เรื่องการศึกษาเนี่ยมันไม่ได้วัดกันวันนี้ว่าลูกของเราเรียนโรงเรียนนี้แล้วเจ๋ง มันวัดกันอีกไกลค่ะนะจะประสบความสำเร็จในชีวิตมันยังเส้นทางยังอีกยาวไกลไม่ใช่วัดวัดว่าลูกฉันเรียนที่ไหนนะแตกต่างกันนะมันต้องไปดูปลายๆการสอบเข้ามหาวิทยาลัยต่างหากที่เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะลูกเราจะมีชีวิตยังไงให้เขาได้มีหนทางว่าระหว่างการเรียนเขารู้ว่าเขาชอบอะไรเขาจะเป็นอะไรเขาจะไปทำอะไรนะคะนั่นแหละค่ะที่ดิฉันคิดว่านั่นคือการประสบความสำเร็จคือทำให้ลูกรู้ว่าตัวเราชอบอะไร
อยากจะเรียนอะไรอยากจะเป็นอะไรไม่ใช่เรียนจนจบจะเอนทรานซ์ไม่รู้จะเรียนอะไรไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองชอบอะไรนะดิฉันเชื่อว่าคนรุ่นเราเนี่ยนะคะเรียนกันมาแบบไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไรแล้วก็สอบเอนทรานซ์เอาเลือกที่มันน่าจะสอบเข้าได้แต่ไม่ได้เลือกที่ตัวเองชอบนะเราอย่าทำร้ายลูกเราด้วย โครงสร้างวิธีคิด แบบเดิมๆอีกเลยนะคะการศึกษาในบ้านเราอย่าคิดว่ามันจะต้องอยู่เฉพาะในระบบอย่างเดียววันนี้เสียดายเวลาหมดแล้วจะเจอกันอีกทีหนึ่งวันจันทร์นะคะพักผ่อนวันสุดสัปดาห์ให้สนุก นะคะให้มีความสุขทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวค่ะและวันจันทร์กลับมาพบกัน เก้านาฬิกาที่ FM105 คลื่นสีขาวเพื่อเด็กเยาวชนและครอบครัวดิฉันสรวงมนต์ สิทธิสมานลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ